ไม่ตั้งใจผมตบเลยโอเคมา หลังตรงนะครับหลังตรงนะครับอย่างนี้ไม่เอานะน้องก๊อฟทำดี
พอเลยปะ
ทำเหี้ยเนี่ย นี่มวนตีนกูใช่ปะใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกเลยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นพี่ผมหยอกเล่น
ตื่นแล้ว
เนี่ยโค้ชหัวไข่มาคุยแล้ว
ว่าไงวัยรุ่น ที
ทักทายโค้ชหน่อยเร็ว
ครับ
เป็นไงบ้าง
เธอคุย
ออกกำลังกายหลับสบายไหม
หลับสบายครับปวดเข่ามากเลยพี่
ปวดเข่าใช่ไหม
ใช่พี่
ทีต้องพยายามอย่าทำท่าที่มีการกระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่มันค่อยๆปรับได้
อ๋อครับ
เพราะว่าทีต้องเข้าใจว่าตัวเราน้ำหนักมันเยอะ
เข้าใจพี่
เราออกกำลังกายเป็นไงบ้าง
ถ้าเดินปกติถ้าตะเคาะหรือกระโดดไม่ได้พี่ไม่ไหวครับ
กระโดดทีตัดออกเลยแต่สควอตอะไรยังพอทำได้
ได้ครับ
แต่ถ้าตอนนี้ปวดเข่าอยู่อ่ะก็แค่เดินหรือทำท่าอะไรที่มันแบบว่าไม่มีการกระเทือนอ่ะ ของที่เข่าอ่ะเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
แล้วพี่ขอถามหน่อยว่าจากที่เป็นคนไม่เคยออกกำลังกายแล้วพอมาออกกำลังกายรู้สึกไง
กินข้าวอร่อยขึ้นพี่แล้วก็ง่วงไว
แล้วมันทรมานไหม
ไม่นะครับรู้สึกทนได้
ดีหรือว่าเรา
อยากคนดีด้วยครับ
พี่ยังไม่ได้เป็นโรคอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นครับโรคอ้วนนะครับ
พี่จะบอกให้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่ทีได้อันดับแรกมันคือสุขภาพทีจำคำนี้ไว้เลยนะอายุอย่างน้อยอ่ะแล้วเราแบบเฮ้ยเรารู้ทันว่าเฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่ามันแค่เห็นป่ะทีบอกว่าแค่ไปออกกำลังกายแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวมันก็เสร็จละ
ก็ตอนแรกก็ตกใจถึงครับว่าพี่โอไข่โทรมาไม่คิดว่าจะโทรมาก็ อยากคุยแล้วก็เลยได้คุยด้วยกันเลยแผนออกกำลังกายของผมว่ามันหนักไปอะไรเงี้ยครับ
บางทีบอกว่าเฮ้ยไม่ได้รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นนะพี่โอเคนะเพราะฉะนั้นวันนี้มี mission ได้ทีเป็นคนนำเพื่อนออกกำลังกาย แล้วทีเนี้ยเขาจะมีคลิปที่พี่สอนเล่นอ่ะ ทีก็แบบไปศึกษาดูว่าอะไรแต่ที่สอนค่อนข้างเคลียร์แต่จำไว้นะทีจะไม่มีการกระโดดเด็ดขาดแต่ถ้าทุกท่าในนั้นสามารถทำได้พี่ว่าทีทำได้ในไม่กี่คนนะที่ทีเป็นคนอ้วนที่พี่คุยด้วยแล้ว mindset ทีเป็นแบบเนี้ยที่แบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นี่พี่มันก็โอเคนี่หลับสบายกินอิ่มกินอร่อยขึ้นด้วยแล้วพี่ขออย่างหนึ่งว่าการออกกำลังกายที่ถูกต้องอ่ะเริ่มด้วยความที่แบบหยอกแหย่หลานหลวมเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดเข้าใจว่าถ้าเราเริ่มดีอ่ะมันก็จะเป็นนิสัยของเราไป
ได้พี่ขอบคุณมากครับพี่
ข้าวอร่อยขึ้นนะ
ครับขอบคุณครับ
สู้
ครับผม วันนี้โค้ชให้ผมนำออกกำลังกายครับ แล้วก็มีชุดให้แต่งตัวออกกำลังกายนำเพื่อน โอ้ยเอากูมาหา
พี่ปูว่ามันคือคำพี่สวัสดีครับพี่พี่เขาเหมือนพี่ปูอ่ะ
พี่ปูเนี่ย
ยี่โชว์กล้ามด้วย เท่เกินพี่แต่งตัวเหมือนใครอ่ะ
เหมือนป้า
เหมือนนักเต้นแอโรบิกอ่ะ
Street Fighter ไม่เคยดูหรอ
เฮ้ย ที
อากาศ
อะไรอ่ะ
อากาศร้อน
มันทำอะไรอย่างเงี้ย
อากาศร้อน
ตกใจอยู่เหมือนกันครับไม่เคยเห็นในทีแต่งตัวสไตล์นี้เลย
ทีแต่งตัวประหลาดแต่งตัว เหมือนอะไรสักอย่าง
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับอาหารการกินที่ผมจัดให้ไป อิ่มอร่อยทุกมื้อใช่ไหม เพราะฉะนั้นทำต่อไปส่วนเรื่องการออกกำลังกายผมเข้าใจนะครับว่าพวกคุณทุกคนตอนนี้น่วมกันอยู่แต่ผมไม่สนนะครับทำต่อไปซึ่งถ้าหลักการจริงแล้วมันอาจจะผิดแต่ด้วยความที่พวกคุณมีเวลาน้อยแค่10 วันคำเดียวเลยครับอดทนจะได้รู้ว่าการอดทนแล้วพอไปเจอความสำเร็จมันเป็นยังไงส่วนวันนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นแล้วว่าทีเขาแต่งตัวมาโคตรเต็มเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เกียรติทีด้วยผมจะให้ทีเป็นคนนำออกกำลังกายทุกคนนะครับโดยที่ผมได้ส่งคลิปไปให้ทีมงานเรียบร้อยแล้วทุกคนง่ายมากทีมันทำอะไรทำตามมันแค่นั้นจบแล้วเจอกันนะครับกับวันต่อไป mission ต่อไป
พร้อมยัง
นี่ถ้ายีทีบ้าพลังอะ
ขึ้นมานอนละขึ้นมานอนละขึ้นมานอนละ
ดีเร็วดีดี
เร็ว
กูเริ่มรักมึงขึ้นมาฮีโร่เลยนะ
เป็นฮีโร่เลยนะเว้ย
ฮีโร่เว้ย
พี่ไม่ด่าน้องเลย
น้องไม่ขำแย่
ไม่ให้มันนำไงมันจะทำอะไรอ่ะมันเดินมันก็เดินมันเราวิ่งมันวิ่งเราก็ต้องวิ่ง
ไปตีแปดห้า
ไปดิ เปิดเพลงด้วยใส่รองเท้าเต็มตัว
เพลงแอโรบิกอ่ะชุดแล้ว
พี่เปิดเพลงแอโรบิกอ่ะ
คนมีตูดอ่ะเฮ้ย
ออกกำลังกายแบบว่าคนทำได้คนผอมทำได้แล้วก็ burn ด้วย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นตั้งใจนะเด็ก
มีท่า burn ไหมครับ
ผ่านมาตาดีผ่านมา
เอามือด้วย
เฮ้ย
ตานี่ยังเลยนะเหี้ยเลย
ใครไม่ตั้งใจทีดูแล้ว
ๆไม่ตั้งใจผมตบเลย
โอเคมา
เดี๋ยวท่าแรกนะครับเอากระโดดเข่าแตะมืออ้วนหรือแบบว่าน้ำหนักเกินอะไรเงี้ยอาจจะแค่เข่าแตะ ไม่ต้องกระโดดแบบพี่นิกแต่ถ้าพี่นิกไหวก็กระโดด
ไหวเปล่าไหวไหม
หนึ่งสองสามเริ่มเลย
พี่ดูสบายมากเลยอ่ะ นี่โค้ชโกงมั้ยเนี่ยครับฮัลโหล
ไม่ออกกำลังกายครับ
คนฝึกโกงมั้ยครับ
อ้วนไง
เฮ้ยขอเลยเนี่ย
เอาด่าพ่อเฮ้ยพี่ด่าพ่อ
ดีดีดีพอแล้วพอแล้ว
ดีดี
พอพอพอ
แปด
เฮ้ย เฮ้ยหลังขาด้วย
เอาพอ
กูบอกพอแม่งบอกด่า
ดูคนทำดิทำแบบชิวจัด
อ่ะอันที่สองครับ squat
โอ้
squat เป็นอยู่แล้วนี่30วิครับ หลังตรงนะครับหลังตรงนะครับอย่างนี้ไม่เอานะน้องก๊อฟทำดีๆ1 2 3
โอ้ยดังก๊อกดังแก๊กเลย
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
เทรนเนอร์ป้องค่ะครับ
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดผ่านแล้วพี่อ่ะ เฮ้ยหลังตรงหลังตรงนี้ อ่ะ
ท่าต่อไปอะไรครับ
อย่างเงี้ย
เฮ้ย ดังก๊อกเลยนะ
ท่านี้ดูนะ ก็ลุกขึ้น30 วิเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
อ่ะพร้อมนะครับ
ครับ
1 2 3เริ่ม หนึ่งเป็นแม่เหนื่อยสัตว์
โอ้ยปวดแขนแล้ว
ที่เหนื่อยวะ โอเคพอแล้ว อ่ะเราไปครับในการคลายกล้ามเนื้อนอนเหมือนเดิม แล้วก็ยกตูดขึ้น
ดีๆพี่ ไม่เทรนเนอร์ยกไม่ได้อะครับ
เรื่องครับเทรนเนอร์เหนื่อย สัตว์ไม่น่าอ้วนเลยวะ รักสุขภาพด้วยนะครับอย่าอ้วนนะครับอย่าหาอ้วนครับผมเร็วก๊อฟเร็วก๊อฟ
ครับพี่
พร้อมแล้วครับ1 2 3ดูเพื่อนดิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยใครค้างนี่อะไรวะ
ท่านี้ชอบมาทำอีกทำอีกชอบ ชอบเขา เนี่ยมันชอบแน่ท่านเนี่ย
กินเยอะนะอ้วน
ไอที่พอยังพอยังเดียวเฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พูดฟินอ่ะที
กูฟ้องนานแล้ว
อันนี้ต้องมีตัวช่วยนะผมว่า
พี่นิโกงพี่ไม่ได้ทำจริง
พี่นิกเบื้องบนเห็นพี่ตลกพี่แล้ว
พี่นิโกงเหรอ
ไม่โกง
ลงมาดูลงมาดูลงมาดู
เอานี่ไง
เร็วดิ เร็ว
น่าเกลียดไอ้เหี้ยท่านี้ไม่มี
ทำอะไรเนี่ย
พอแล้ว
ออกกำลังกายรู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบครับอันนี้
ก็สนุกเลยครับนึกว่าจะต้อง bodyweight เหมือน2 วันที่ผ่านมา
มันดีสำหรับผมนะพี่แบบว่าผมไม่ค่อยได้เป็นคนที่ลดความอ้วนอะไรอยู่แล้วแบบจะทำอะไรก็ขี้เกียจอะ
เรียบร้อยครับวันนี้หมดแล้วครับเหนื่อยไหม
เย้
ครับเหนื่อยครับ
ขอบคุณมากครับโค้ช
ผมครับ
ขอให้อย่าเจอกันอีกครับโค้ช
ไว้กับเดี๋ยวอยู่สั้น
ว้าวว้าว that insane bro
บอกผัก ใครไปกินหนังลอกเก็บไว้นะแต่พี่กินเอง
โอ้โห
หนังนี้ติดปลายนวมนิดหน่อยได้พี่
ติดปลายนวมเหรอ
ผมชอบมือที่สุดในโลกเลยครับ
หน้าตาโคตรฟิน
เนี่ยเขาน่ากินเลย
อร่อยไม่ว่าจะไก่วันไหนก็ตื่นเหมือนกันทุกวันเลยพี่ก็ซื้อให้จังเลยข้าวเหนียวกินแล้วก็ง่วง
ไม่เป็นไรมีท้องมีบ่ายสามเลย
ไม่นอนหรอ
ถ้านอนตอนนี้ก็คือไม่นอนหรอก
หมู
ไม่ต่อได้เยี่ยมไม่ตั้งใจเล่นแล้วจัง
หลัง จบ10 วันเนี่ย
จะเจอห้องกันหมดแล้ว
เมนูแรกที่คิดถึงคืออะไร
ถัดไปที่บุฟเฟ่ก่อนเลยครับ เอาง่ายๆก่อนเลยกะเพราก่อนเลยกะเพราแบบ ไข่ดาวแบบเยิ้มๆเลยครับตอนนี้ติดอยู่เหมือนติดคุกเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ย
ที่ดูโค้ดหัวใครอ่ะ
ครับ พี่ก๊อฟบอกว่าพี่ก๊อฟอยากได้เท่านี้ไอ้แขนที่เท่าหน้าพี่เลย
หน้าพี่เท่าแขนเขาต้องพูดงี้น้อง
พี่ก๊อฟ เลย
ทำทำไมดี ฮะ ทำอย่างนี้ทำไม
จบ10 วันเนี่ยมื้อแรกที่คิดถึงคืออะไร
คิดถึงแม่ครับ
มื้ออาหารสิ
บาร์บีคอนมั้งครับไม่ก็ MK
มีไข่ดองด้วยครับ โคตรโกงกินดีกับตอนผมปกติผมกินอีก
อร่อยเลยร้าน
ได้ปะไม่เกินด้วย
ก็หอมเจียวหอมทอดไม่พี่กินได้หรอ
อบเอาครับ
แล้วอร่อยอ่ะ
ไข่สองฟอง ลืมละ โอ้โห
มันเคยจริงเหรอพี่ อร่อยอร่อยเกินไปป่ะ
พี่แดกไม่เถอะไม่ถามเยอะพี่
อร่อยทีก็บ่นไม่อร่อยทีก็บ่น
ไม่เคยบ่นเลยมีแต่พี่จะบ่น
เด้ เด้
ไม่เคยบ่นเลย
นี่มันด่าทุกคนเลยว่ะ
พี่จะด่าผมนะ
ผมไม่ด่านะเดี๋ยวเพื่อนรัก
แน่นอนไม่รักกันครับ
ไม่อยู่จัดนะ ไอ้นี่มือแรกที่ผมกินหมดแน่นอนนะ
น้าข้าวโคตรอร่อยเลยอ่ะ ยกให้เป็นมื้ออันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งตอนนี้อันนี้มาแรงครับแซงเลยแซงทุกวันเลยอ่ะ
กินนอนอยู่หรอ
มึงต้องสั่งมาแดกใหม่ดิ ไม่ได้หรอ
อร่อยดีครับเก็บไปกินพรุ่งนี้ด้วยเผื่อพรุ่งนี้ข้าวรสชาติไม่อร่อย
เอาจริงๆวันนี้เป็นวันที่ดีอยู่วันหนึ่งเลยนะครับผมว่าด้วยอาหารการกินด้วยการออกกำลังกายวันนี้ค่อนข้างเหนื่อยน้อยกว่าวันอื่น
ๆเอ็มชอบอ่ะ เออที่เอ็มบอกเอ็มกินอย่างนี้นี่หว่าชอบแบบว่าแซลมอนอะไรเงี้ย
เหมือนได้เจอเพื่อนรักที่ไม่เจอนาน วันนี้ดูเป็นวันที่ happy ตอนเย็นก็ไม่ต้องออกหนัก
มื้อนี้เป็นไงบ้าง
ดีมาก
ไอคนในกลุ่มไทยวาโลไง
ในที่กินมา
ผมว่าเซบรัก
ที่สุดเลยป่ะมื้อนี้ดีกว่ามื้ออื่นหรือว่า
ที่สุดแล้วกินแล้วคิดถึงแม่ครับ
คิดถึงดิเฮียกลับไปแม่เอาข้าวมาเสิร์ฟเอาข้าวมาเสิร์ฟอะนั่งเล่นเกมอยู่แม่เลยมาให้ที่ลูกข้าวมาแล้ว เอาแม่วางไว้งั้นก่อนเลย
VIP อ่ะ
คนรู้เวลาเลย
ฟังจริงพวกแกนอะไร
เป็นไงครับตาล
ครับ
ยาวนานมาก
อาจจะตึงมั้งแมทในแมทมันตึงอะไร
วันนี้ซ้อมก็เครียดนิดนึงครับโดนพี่บุ๊กเรียกไปคุยด้วย กับการเล่นอะไรพวกนี้ครับ
เจอโหดทุกวันอยู่แล้วครับแต่ว่าพวกเราก็เล่นโง่อยู่แล้วครับแต่แค่ว่าวันไหนจะโง่น้อยโง่มากวันนี้ก็แค่โง่มากแค่นี้ครับ
ไม่ได้ลงมาหมดเลย ไม่ได้ลงเลยเผื่อคนนึงไม่ไหวพี่พัก
ใช่
ลงไปทำไมเขาบอกทีละคน
ขึ้นไปเหี้ย
ระวังระวังปลั๊กไฟ
เอาจะไปถูกการทำไงอ่ะนี่
ไปอยู่ตายน่ะ
เฮ้ยมีผีเสื้อด้วย
ไม่มีเสื้อนี่หว่า
กันเชียงหน่อยกันเชียงถอยหลังหน่อย
เฮ้ย
ของกบเลยมีกบด้วยอ่ะเนี่ยกบแล้วก็กบนี้เลยไม่ก็หมูก็ได้ครับ แม่ตั้งหมูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกบมาเว้ย ไอ้กบ กบมีอะไรเสนออีกบ้างมีอะไรโชว์อีกเปล่า แล้วสุดท้ายครับ
นี่ไม่ใช่กบ
อันนี้หมูครับ
นี่หมู
อันนี้หมูครับจะตายปะเนี่ย ท่าอะไรอีกบ้างพี่นิ้งเลยอีกท่าไหมยัง อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่กระโดดลงมา สองด้วยสาม
สอง
สองล้าน สามเนี่ย
สี่แล้ว
สอง
สอง
สอง เย็นดีกว่า ตายแล้ว ตายแล้ว ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ลอยคอไปดีกว่า
เอาไปเลยไปเลยลองเอาไปดิ
อันนี้ไม่ลอยอันนี้จมนะ อันนี้จมนะ เฮียหลายรอบแล้วกูเอง
ไอ้วันสิง ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ตั้งใจขอโทษ
ว่ายน้ำก็สนุกดีครับจริงๆมันเหนื่อยน้อยกว่าเวลาไป workout ข้างนอกนะครับผมว่ามันเย็นอ่ะผมไม่ชอบที่อะไรร้อนๆอยู่แล้วมันเหงื่อออกแต่พอเล่นน้ำแล้วมันไม่ค่อยเหงื่อออกมันก็สนุกสนุกเลยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเราหิวด้วยประเด็นน่ะ
เฮ้ยเหี้ยไข่แดงเลย
ซึ่งเวลาลอง โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยรสชาติแม่งเหมือนกันแหละ
มันไม่เคยกินแซลมอนเว้ยข้าวมันไม่ดีว่ะ
เนี่ยข้าวมือนี้ดีวันนี้โคตรดี3 ครั้งแปลกมาก เป็นอะไรที่แปลกมาก
มึงโลนแม่แห่ก๊อฟ
สลัดผัก
กินดิพี่ พอแล้วปะ
กินทำไมอ่ะ
เห็นไม่กินแล้วหิว
นี่มึงกวนตีนกูใช่ปะ
ไม่กวน
ไม่แล้วมึงกินของตัวเองหมดแล้วมึงแย่งของคนอื่นกินเนี่ยนะ
เห็นที่ไม่กินเลยหิวอ่ะ
ไม่กูเก็บไว้กินอันสุดท้าย ไอ้เหี้ยมึงนี่หลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันหลายรอบแล้วเว้ยไอ้เหี้ยตั้งแต่ในน้ำตั้งแต่ถ่ายคลิปเหี้ยอะไรแล้ว
ไม่อะไร
แล้วทำไมมึงทำอย่างนี้ทำไม
มึงเป็นอะไรทำไมมึงถึงไอ้นี่มันอ่ะ
เปล่าก็เห็นไม่กินก็เลยกินหิว
ไม่มันไม่ได้คิดอะไรเปล่ามันเล่นกันขำเปล่า
พูดใจเดียวเนี่ย ผมมัวแต่กินอันนี้ไม่ได้สนใจเลยอะ
ทะเลาะกันไม่ค่อยเข้าเรื่องครับขโมยขนมอะไรกันนิดเดียวก็มีปัญหากันแล้ว
คู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้วครับแต่ไม่คิดว่าวันนี้มันจะบานปลายถึงขนาดนี้ได้วันนี้ทะเลาะกันแบบจริงจังจัดเลยน่าเพราะว่าไปแย่งของกินกันด้วยแหละมั้งครับ
ใครจะแดกก็แดกเถอะกูไม่แดกเลยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นพี่ผมหยอกเล่น
ไม่มึงหลายรอบแล้วเว้ยเหี้ย
นั่งก่อนใจเย็นหยอกเล่นไม่ได้ตั้งใจ ผมขอโทษ โถ่เอ้ยผมชอบพี่ไงผมปลื้มพี่ไงชอบพี่ไงผมปลื้มพี่ไงชอบพี่ไงผมปลื้มพี่ไง
พี่ยิ้มก่อนมันบอกจะพี่นะ
พี่ผมรับไม่ได้ว่ะมันมาจับมือผมว่า ลุกอ่ะ เนี่ย
เป็นนักแสดงไม่ได้ละ
ตาหลุดเลยหลุดหลุดคอจอเลยมาดึงมาอย่างสวยเลย ดึงมาอย่างดี
หลังกล้องหน้ามือไปหลังตีเลยครับคนละคน อันนี้คือแสดงอยู่ครับ
ผมจะเริ่มทำการจับฉลากแล้วนะครับ เพื่อหา big boss ไปเล่นเกมใน mission นี้นะครับ วันนี้นะครับ big boss ของเราก็คือ มาแล้วครับ